สวัสดีครับ เกษตรกรชาวสวนทุเรียนที่เคารพนะครับ ผมเกษตรทุเรียนยางปาล์มนะครับวันนี้จะมาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ การฆ่าเชื้อรานะครับของรากทุเรียนนะครับ ส่วนใหญ่ทุเรียนนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ จะมีเชื้อราเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้รากทุเรียนเกิดเป็นเชื้อรานะครับ แล้วก็ทำให้ตาย กิ่งลงมาทีละซีกทีละข้างทีละกิ่งนะครับ แล้วก็ลุกลามไป ทางต้นนะครับ วันนี้จะมาให้ข้อมูลการแก้ปัญหานะครับ เชื้อรารากทุเรียนนะครับ แล้วก็ป้องกัน เชื้อราของโรครากทุเรียน ต้นอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมจะให้มาดูนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นนะครับ นี่ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยาไม่ใช่ฮอร์โมนนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ เมื่อเรา ใส่สารตัวนี้ไปแล้วนะครับ และกับยาฆ่าเชื้อราในรากทุเรียนนะครับ ก็ทำให้ให้ สารตัวนี้ช่วยปาตัวยานะครับ ไปฆ่าเชื้อราที่อยู่ใต้ดินนะครับตามรากนะครับ ก็ มันเป็นตัวดูดซึมนะครับ ตัวนี้นะครับตัวดูดซึมนำปายาไป ฆ่าเชื้อราที่รากทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมก็มา สาธิตให้ดูนะครับว่า ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ผมเอาตัวยาตัวนี้นะครับ สารประสิทธิเสริมประสิทธิภาพนะครับ ใส่ลงในแก้วนะครับ แก้วหนึ่งนะครับ แล้วอีกแก้วก็ไม่ใส่นะครับ แล้วก็ผมจะเอากำมะถันนะครับ แทนนะครับแทนยาฆ่าเชื้อรานะครับ เพราะว่ายาฆ่าเชื้อราจริงๆนะครับ มันเหลวนะครับ มันมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลย เอากำมะถันเอามาสาธิตแทนนะครับ ให้เรามาดูนะครับ สมมุติว่า ทุเรียนแปลงนี้เป็นเชื้อราอยู่นะครับ แก้วนี้นะครับ แล้วก็เราฉีด พ่น ยาฆ่าเชื้อราลงไปนะครับ มันก็ทำได้แค่นี้นะครับ ต่อให้ฝนตกนะครับ มันก็ลงไปไม่ถึงรากแน่นอนนะครับ แล้วก็เรามาดูอีกแปลงนะครับ ที่ แปลงนี้เออก็นำ สารตัวนี้ไปใช้นะครับ เพื่อดูดซึม ให้ยาดูดซึมไปถึงรากนะครับ เ เเราสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า มันนำปลาตัวยาไปสู่รากทุเรียนได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ สำหรับแต่ตัวยาตัวนี้นะครับ ผสมฉีดนะครับ ได้ปันต้นนะครับ ผสมฉีดได้ปันต้นต่อครั้งนะครับ และราคาก็แค่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ ตัวยาตัวนี้นะครับฉีดได้ปันต้นนะครับ ป้องกันโรค เชื้อราที่รากทุเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ